สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอนจากช่องเจ๊แอนพาชิมนะคะจะพาทุกคนมาชิมของบ้านๆที่อร่อยอร่อยแล้วก็หาทานยากเนาะนั่นก็คือมันปิ้งกล้วยปิ้ง แล้วเนี่ยอยู่ในซอยลึกลับ ไม่ลึกลับหรอกอยู่ความจริงแล้วว่าคือป้าเขาต้องไปขายอยู่ตรงข้างๆร้านอ่าหมอราเมศข้างๆซอยนั้นเนาะแต่วันนี้แอนมาถึงบุกถึงที่บ้านแกก่อนเดี๋ยวแกจะเข็นไปละเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณป้าเลยเนาะว่าแกขายมานานหรือยังเนาะมาเลยค่ะ อ่าโอ้โห สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ขอยืนตรงนี้ดีกว่าเนาะจะได้ด้วยกัน อันนี้คุณชื่อชื่อคุณป้าอะไรคะ
ชื่อนิตยาค่ะ
คุณป้านิตยานะคะ ก็คือจะขาย อ่า มันปิ้ง กล้วยปิ้ง ใช่ไหมคะคุณป้า
ค่ะ ข้าวเหนียวปิ้ง
และ ข้าวเหนียวปิ้งด้วย
ขนมกล้วยปิ้ง
ขนมกล้วยปิ้ง อันนี้ที่ที่กำลังทำปั้นอยู่นี่คือ
มัน มันทิพย์ค่ะ
มันทิพย์นะคะ ทุกคน มีทั้งเผือกด้วย แล้วก็เป็นมันจริง ๆ ด้วยเนาะเนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
โอ้โห นี่กำลังกำลังทำเลย อ๋อ แล้วนี่ที่เป็นหัวหัวนี่คือ
มันนู้นค่ะ มันสำปะหลังเป็นลูก เอ๊ย เป็นชิ้นค่ะ
มันสำปะหลังคือต้องอุ่นอย่างนี้ก่อนเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเชื่อม
ค่ะค่ะ
แล้วก็จะมีกล้วยปิ้ง แล้วก็ข้าวเหนียวปิ้งโอ้โหทุกอย่างใช่ไหมคะ
ขนมอาค่ะๆ
โอ้โห
ค่ะ
อันนี้คุณป้าขายตรงซอยเหรอ
ข้างร้านหมอราเมศค่ะ
ข้างร้านหมอร้านหมอราเมศเนาะ
ค่ะ
นานแล้วใช่ไหมหนูเห็นนานแล้วนะหนูไปซื้อบ่อย
ค่ะ สามสิบ ปี <chuckles>
สามสิบปี <laughs> โอ้ยขอโทษนะคุณตอนนี้คุณป้าอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
หกสิบห้า ค่ะ
หกสิบห้ายังผิวพรรณ สวยงามอยู่เลย ปิ๊งปังนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิม อ่า มันปิ้งกล้วยปิ้งของคุณป้านิตยานะคะ แล้วก็ข้างๆร้านหมอราเมศเดี๋ยวป้าจะเข็นไปไปทุกวันเลย ขายทุกวันนะคะ
ค่ะ
คุณป้า
ค่ะ ๆ
เจ็ดโมงแปดโมงนี้ได้กินแล้วเนาะ
ค่ะ
มีทั้งลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้าจะขาจรนะคะ
ค่ะ
อ่าโอ้โห นี่มีกล้วยปิ้งกำลังอุ่นๆนี่ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ งั้นเดี๋ยวแอนจะชิมแล้วล่ะ อย่างเป็นไม้นี่ไม้เท่าไหร่คะกล้วยปิ้งอะค่ะคุณป้า
ไม้ละ ห้า บาท
ไม้ละห้าบาทนะคะ มีแบบเนี่ยที่เขาต้องเอามาทุบแล้วก็ชุบชุบนานน้ำหวานน้ำตาลนะป้าเนาะ
ค่ะ
น้ำเชื่อมแล้วก็ เป็นข้าวเหนียวนี่ก็ขายยังไงคะคุณป้า
อันละ ห้า บาท
ข้าวเหนียวอันละห้าบาทนะคะ ทุกคนอ่า มีหลายไส้เนาะ มี
กล้วยมันเผือก
กล้วยมันเผือก นี่คือข้าวเหนียวปิ้ง
อา
แล้วก็มี
ขนมกล้วยปิ้ง
ขนมกล้วยปิ้งอุ้ยขนมกล้วยปิ้งหนูชอบ
ค่ะ
คือหาคนทำยาก <laughs> มันต้องใช้เวลา
ใช่
<laughs> อันนี้ขายทุกวัน หยุดวันไหนบ้างคะคุณป้า
ค่ะ ไม่ก็ได้หยุดอะค่ะ ถ้า ถ้าจะ จะไปธุระ
อ่านี่ แล้วอย่างมันมันสำปะหลังนี่ชิ้นเท่าไหร่คะ
สามสิบ ก็ ยี่สิบ ค่ะ
สามสิบกับยี่สิบนะคะอ่าแล้วก็ งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราต้องมาชิมกันแล้วล่ะ ตอนนี้มันทิพย์กล้วยทิพย์ยังไม่ได้ งั้นแอนขอ
ยังไม่สุกค่ะ
ขอเป็นกล้วยปิ้ง
กล้วยไม้นะคะ
กล้วยไม้ค่ะคุณป้า ไม้ละห้าบาทนะคะทุกคนน่ากินมากเลยนะคะ
ค่ะ
ขอกล้วยไม้สักสักหกไม้ค่ะคุณป้า
ค่ะ
เนาะ แล้วก็ ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งหกกล้วยปิ้งอะไรนะกล้วยปิ้งหกอ่านะคะจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะมีลูกค้า ขาประจำมามาวนเวียนแวะซื้ออยู่เรื่อยๆนะคะทุกคน
ยี่สิบใช่ไหมคะ
แล้วโลกล้วยกับ
ของโบราณนี่หายากเนาะ
อีกยี่
กล้วยกับ
ผสมกัน
ข้าวเหนียวผสมกันนะคะ
ข้าวเหนียวของกล้วย ไม่ต้องใช้ความชำนาญนะ
อ่าคือเขาจะรู้ว่าสุกไม่สุกเนี่ยคืออาศัยนี้เลย
แยกนะคะ
ความชำนาญ
ใช่ใช่ใช่ ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะทุกคน <laughs> มาอุดหนุนป้าแกได้เลยโหแกขายมายี่สิบสามสิบปีใช่ไหมคะป้าเนาะอ๋อ
ค่ะ
กล้วยปิ้งนี่ทำหมดนี่เลยไหมคะเนี่ย
ค่ะ มีกล้วย
โอ้โห วันหนึ่งนี่กี่หวีคะเนี่ยป้ากล้วยสุกทันปะเนี่ย
มันแล้วแต่บางทีก็ห้าหวีบางทีก็แล้วถ้ากล้วยหวีเล็กก็หกเจ็ด
อ๋อ
แล้วแต่กล้วย
กล้วยถูกกล้วยแพงนี่ราคาเดียวเลย
ราคาเดียวกัน
บางครั้งเทศกาลกล้วยแพงหวีละยี่สิบโอ
ก็ต้อง มันก็ต้องราคานี้แต่เดี๋ยวมันจะใช้กล้วยหักมุกนะคะ
้ อ๋อกล้วยหักมุกเหรอคะ
เพราะหักมุกมันจะ กล้วยน้ำว้ามันจะแดงเวลาปิ้งออกมามันจะไม่สวย
อ๋อเหรอคะแล้ว ที่มันจะยากๆหน่อยก็คือเป็นมันใช่ไหมคะป้า
มันค่ะ
มันที่มันยากๆหน่อยอ่ะ
ยากมากตั้งแต่
คือต้องดูว่ามันมันระอุไหมต้องปิ้งก่อนแล้วค่อยมาชุบ
ต้องใช้ความชำนาญอย่างเดียวเลยนะ
ผมมันนี่ยากมาก
เออจับดูว่าให้มันเป็นยังไงโอเคไหมเนี่ย
ตั้งแต่อันนี้อันนี้ตั้งแต่ตีห้าครึ่งแล้วเนี่ย
ลูกนี้
ถ้าหัวใหญ่นะจะยากมาก
ใช่ไหม เนี่ย แล้วก็พอพอทุบแล้วก็ น้ำจิ้ม ทุบก่อน อ๋อ แล้วก็ต้องชุบในหม้อน้ำน้ำเชื่อม ให้เขาอิ่มตัวก่อนอืมโอ้อันนี้ก็น่ากิน อันนี้ถึงอันนี้จะราคาสามสิบบาทเพราะมันมันใช้เวลาหลายๆชั่วโมงอะ
นานมาก
นานมากจริงในการปิ้ง แต่อย่างอื่นอาจจะห้าบาทหมดเลยนะคะแล้วแต่ว่าทุกคนจะซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อได้
อ่า
นี่ ทุกคนคะวันนี้แอนจะมาลองชิมกล้วยปิ้งก่อนอันนี้ไม้ละห้าบาท นี่ของคุณป้าคือห้าบาททุกอย่างเลยอะนะมาเลยค่ะ อืมนุ่ม อืม อร่อยนุ่มหอมอันนี้มีน้ำเชื่อม แบบเป็นลูกๆก็มีนะคะ อืม ทุกคนคะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะหลังโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เนาะ ฉายาคือกล้วยปิ้งหลังโรงพยาบาลแต่ป้าเขาจะเปิดขายอยู่ประมาณสัก เจ็ดโมงเปิดขายแล้วอยู่ในซอยข้างๆหลังโรงพยาบาล มาอุดหนุนป้าแกได้เลยนะคะกล้วยปิ้งมันปิ้งแล้วมีทุกอย่างเลยทุกอย่างห้าบาทจะมีมันสำปะหลังอะค่ะที่สามสิบบาทเป็นชิ้นๆมาทำยาก นะคะแล้วก็ยังไงก็มาอุดหนุนป้าแกด้วยแล้วก็ป้าแกขายมานานละหมดรุ่นนี้แล้วไม่รู้ว่าจะมีรุ่นลูกรุ่นหลานมาช่วยสานสานตำนานตรงนี้หรือเปล่าเนาะ งั้นเดี๋ยวนี้แอนไปก่อนนะคะทุกคนคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้แอนหน่อยนะคะเป็นกำลังใจให้แอนด้วยแล้วก็มาช่วยอุดหนุนป้าแกด้วยเนาะโอเควันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย ค่ะ